ทดสอบ อะไหล่ M1911A1 ก่อนจำแยกอะไหล่และจำหน่ายนะครับ อันนี้ เป็น M1911A1 นะครับ มี Full Marking ของโตเกียวมารุอิ นะครับ แต่นี้เป็น โลหะนะ ก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค อันนี้เจ้าของเขา ซื้อมานานนานเก่าเก็บนะครับ จนมันถลอกหมดแล้ว เจ้าของลืมแบบลืมสนิทเลย นะครับ ก็ ทำให้เป็นสภาพแบบนี้นะครับ เพื่อใครอยากไปฝึกฝีมือ ทำสีนะครับ ก็เอาไปได้ ตัวนี้จะแยกอะไรบนล่างนะครับ แล้วก็แมกกาซีน ซึ่งแมกกาซีนเขาเก็บดีอยู่ ซึ่งแก๊สไม่รั่วไม่ซึม นะครับ แต่ไม่อยากปีบอก เอาไว้ลั่นปืน โอเค ดูข้างในดีกว่า นะครับ ข้างในก็ อันนี้ก็สไลด์ก็ปกตินะ เสียงนิ่ม กดไกลก็ลั่นไม่ได้นะครับ ไม่ได้กดหลังอ่อน นะครับ นะอันนี้ นะครับ โอเค มาดูข้างในกัน นี่ท่อนล่างนะครับ ระบบท่อนล่าง แล้วก็ปุ่มปลดแม็กเป็นยังไงเอามาลองดู ใส่สไลด์ ล็อกแน่นสนิท นะครับ กดก็ออกง่ายนะ โอเค นี่ชุดลั่นไกดู ทำงานปกตินะครับ แจ่มไหม นะครับ ส่วนท่อนบน ลูกสูบก็ดูดีนะครับ ปากลูกสูบ นะ แค่ว่าสีมันถลอก ปอกเปลือกนะครับ นะ โอเค นะครับ สีถลอกปอกเปลือกเฉยๆ ประมาณนี้ เรามาลองลั่น ปลายไฟไม่มีลูก นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้าง มันปกตินะครับ ประมาณนี้ ยังยิงได้อยู่ ถูกใจก็เลือกเอา ยกกระบอกก็ได้ หรือจะแยกก็ได้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ